เขาปฏิเสธผมโดยการบอกว่าเพื่อนเธอชอบผมก่อนอยู่แล้วมีวิธีไหนไหมครับที่จะทำให้เธอเปิดใจหรือเราเจ๋งไม่พอโอเคอันสุดท้ายเลยเราเจ๋งไม่พอไม่เกี่ยว ว่า เพื่อนเธอจะชอบเราอยู่แล้วหรือเปล่าเราจะเห็นตัวอย่างที่ว่าเพื่อนแย่งแฟนเพื่อนหรือเพื่อนเลิกคบแล้วเพื่อนมาคบต่อกันเยอะแยะเสียเพื่อนหรือไม่เสียเพื่อนไม่รู้นะแล้วแต่ถ้าผู้ชายเจ๋งพอยังไงผู้หญิงก็เอาแม้แต่เพื่อนเธอคบอยู่เธอก็พร้อมจะแย่งมาเข้าใจอารมณ์นี้ป่ะกรณีนี้คือเขาบอกแบบสุภาพมาแล้วกันประมาณว่า โอเคปฏิเสธเธอโดยตรงแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งด้วยกันนะ ไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ใส่เกมอะไรมาด้วยแต่เพื่อนเธอชอบเราจริงๆแต่ครูตี๋จะบอกอย่างนี้ <coughs> ฟังให้ดีนะเราชอบผู้หญิงคนเนี้ย ซึ่งอาจจะเป็น alpha female เป็นอัลฟาในกลุ่มเพื่อนของเธอสมมติมี5คนนะแล้วเพื่อนคนที่เธอชอบอ่ะ ไอ้เพื่อนเธอที่มาชอบเราอ่ะอาจจะอยู่ในลำดับ3ลำดับ4ของกลุ่มคือสวยน้อยกว่าเลเวลต่ำกว่าเธอมาชอบเราจริงๆ คือพูดตรงเพื่อนเธอเลเวลนี้เธอเลเวลนี้ แล้วเราอาจจะอยู่ในเลเวลนี้ เธอไม่ชอบเราอยู่แล้วแต่เพื่อนเธอยังไงก็ชอบเราแต่เราไม่ชอบเพื่อนเธอเพราะเป็นของไม่ดีเราอยากได้ผู้หญิงที่เลเวลสูงวิธีเดียวคือเราขึ้นมาให้เจ๋งพอแล้วเดี๋ยวคนนี้จะวิ่งไล่ตามเรา มันอารมณ์นี้เพราะว่า ถ้าเป็นอารมณ์นี้สมมุติว่าคิดในแง่ดีไม่ใส่เกมก็เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าคิดในแง่ที่โหดสักนิดนึงในสไตล์ของช่องครูตี๋ก็คือ คนเนี้ยเกมเก่งเลือกกลุ่มเพื่อนที่พูดตรงนะ ไม่ว่าผู้ชายจะเข้าสมมติมี5คนไม่ว่าผู้ชายจะวิ่งเข้ามาหาเพื่อนเธอกี่คนเนี่ย5คน10คนที่เธอมีเพื่อนอยู่เนี่ยแล้วดึงดูดผู้ชายเข้ามาทุกคนจะวิ่งเข้าหาเธอหมด เธอกลายเป็นอัลฟาในกลุ่มเข้าใจตรงนี้นะโอเคก็อารมณ์ประมาณนี้แล้วกันเรา ถ้าพูดตรงๆเราเจ๋งไม่พอส่วนวิธีที่ทำให้เธอเปิดใจคือเราต้องมีเลเวลที่สูงกว่ามันไม่มีทางอื่นเลยนะเพราะผู้หญิงที่เลือกตัวเองเป็นอัลฟาในกลุ่มของเธอ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งถ้าตั้งใจนี่คือโหดกว่าเดิมแต่ถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยยังไงเราก็ต้องเจ๋งกว่านั้น เพราะเธอจะมีกลุ่มเพื่อนเนี้ยกลุ่มหนึ่งเธอจะมีกลุ่มเพื่อนอื่นๆที่เธออาจจะไม่ได้ อยู่ระดับบนสุด ทุกคนจะมีอย่างนี้เพื่อนกลุ่มแรกกลุ่ม2หรือกลุ่ม3แล้วแต่ให้ยกตัวอย่างแค่2กลุ่ม เมื่อเราเจ๋งพอในระดับหนึ่ง แล้วเราไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนหนึ่งที่เธอเข้าถึงปุ๊บเธอก็จะพุ่งเข้าหาเราเช่นกัน นี่คือวิธีการเปิดใจผู้หญิงได้ดีสุดและมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงฝืนไม่ได้ เมื่อเราเจ๋งมากพอ ยังไงผู้หญิงก็ต้องวิ่งเข้าหาเราแล้วพูดตรงๆตรงนี้เราอาจจะกำลังโฟกัสที่คนเดียว ถ้าต่อให้ผู้หญิงคนนี้ไม่โฟกัสเข้าหาเราแต่มีผู้หญิงที่สวยพอๆกับเธอวิ่งเข้าหาเราเพียบเลย เราก็จะมีตัวเลือกมากขึ้นเหมือนกับเพื่อนของเธอที่ชอบเราที่เลเวลต่ำกว่าเราต่ำกว่าเธอด้วยเนี่ย เราหาอย่างนั้นซ้ำๆมันมีผู้หญิงแบบนั้นชอบเราเพียบเลยเราต้องไปสนใจไหมว่าเธอจะชอบหรือไม่ชอบเรา เดินเกมยังไงก็ได้ และนี่ก็จะวนกลับมาที่การควบคุมจิตใจเราอีก ว่าเมื่อเราผู้หญิงคนนี้ที่เราชอบนะเมื่อเราอยู่ระดับนี้ แล้วมีผู้หญิงแบบนี้ 4-5 คนวิ่งเข้าหาเรา เราจะยังคงควบคุมจิตใจได้อยู่หรือไม่หรือเรา up level ผู้หญิง จะพิสูจน์ว่าเราเป็นผู้ชายที่ดีเนี่ย มันวัดกันตรงนั้นมันวัดตรงที่ว่าเราทำเลวได้แต่เราไม่ทำ นั่นนะผู้ชายที่ดีเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกับการเดินเกมวางแผนการเดิน ความสัมพันธ์ระยะยาวของตัวเองถ้าวันนี้เรายังไม่ได้รีบร้อนในการจับคู่มากนักและอยากได้ความมั่นคงจริงๆในการที่จะสร้างสต็อกแล้วมีเส้นทางเดินของชีวิตเพื่อให้เราไม่เป็น nice guy ไม่ถูกเกมทุ่งตรงนะเกมจากผู้หญิงเนี่ยก็ระดับหนึ่งเกมจากสังคมที่ล้างสมองเราแม่มอีกเลเวลหนึ่งไปลุยต่อในคอร์สแมนสโนวาได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 9,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูตี๋ และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนสโนวาโอนชำระ 9,900 บาทเข้าเรียนแน่นที ในนั้นมีเกมโหดๆให้เยอะมันไม่ใช่แค่เทคนิคอย่างเดียวแต่มันเป็นเกมระยะยาวที่เมื่อเราทำแล้วให้นึกถึงภาพ bad boy playboy หรือคาสโนวาทั้งหลายที่เขาเจ๋งๆที่เราเห็นว่าเขาแม่มโคตรมีเสน่ห์ดึงดูดผู้หญิง มันต้องใช้เวลาในการสร้างและเราควรจะมีแผนที่เพื่อเราจะเดินได้อย่างถูกทางไปลุยต่อในนั้นได้เลย